โอ้ยอย่าตก
Dat is niet te groot.
Dat is zo'n
Heel
Zie je aan jouw mouw slaan.
kerstboom, maar voor mensen.
อือหือ
Ja.
Hier is de ster van boven.
อุ้ย
เฮ้ยvan achter.
Ja, van achter.
หันหลัง
สวยนะ
Volgende.
เออ
Wat is die geweest?
ใส่เสื้อไซส์ใหญ่แล้ว นะ
Waarom is dat? Wacht even, waarom?
น้องขอเปิดได้ไหม
Oké, allebei. 1, 2, 3.
เอาละแบช่วยกันแล้วทีนี้
Oh!
โอ
Yeah!
้
Oh, ik val.
Luffy.
Het is een Ruby!
เอาไม้ปีนี้ไม่ได้ของขวัญสุดเยอะจังเลยอ่ะ
Nee.
อะ
Jippie, het is een teken.
มาที่ซื้อจะมี
Een deken.
นานๆ
Het is een teken.
โอ้ปีนี้สุดมันมีตังค์
Jippie! Oké, nummer 4.
ตังด็อกตังด็อก
เอาตังยาดาล้วนๆยาดา
ไม่ใช่
ตังผมนี่แหละแม่
ทำเฟมี่ไง
ยาดา ยาดา แม่อยู่ใช้ตังค์อยู่หมดแล้วนะ
ดูที่อะไรอ่ะแกะแกะแกะ
Oh! Oh, het is een oh my god, yo!
Dat is nog, hè?
Is er nog een daarin?
Nou weet ik niet. Moet er open?
Is er nog een pop? Oké. Oké, dan ik nog
สนุกเลยอ่ะ
Veel te veel, hè.
ทีนี้ใครจะเก็บขยะทีเนี้ ย
Ik heb
เอาให้เด็กเก็บ
veel te veel gebruikt.
เอ๊ะแกะช้าๆเดี๋ยวเข้ามา
De doos van samen open.
ยาดาอายมากเลย
Kom maar, Maxime.
ไหนมาดูดิ
Dank je.
Zeg dat je kei blij gaat zijn.
Dank je.
บอกแล้วว่าจะชอบ
Nee, ik wist hè, je gaat er.
ยิ้มบานเลยนะคะ
Jippie.
Dat is een deken.
นะสองตัวยกขึ้นมาดูดิมันเป็น
Ja, dat heb ik gezegd, dat is een deken.
เอาสองตัวให้มาม่า ดูดิเขาเรียกตัวอะไร
ก็เอาไปสเตลกัสได้นะมันอุ่นแล้วนั่นน่ะ
ฮะ
เนี่ย
Dat er zijn al dekens in de klas.
ไหนเอาตุ๊กตามาให้ดูหน่อยดิ
Maar je kunt ook meenemen.
Ja. Oh.
แกะเลยเหรอ
เออแค่เลยเหรอ
Ja.
แกะเลยเหรอ
แกะเบาๆนะ แกะแล้วเก็บกล่องไว้ อย่าทำกล่องพัง
ว้าว
โอ้อุ้ยตัวนี้สวย
ว้าว
อย่าโดกไอ้ลูกพี่